เรียนถามน้องบอลก่อนคนไหนน้องบอลน้องบอลในเธอเล่าสิฉันได้ข่าวว่าเธอก็เจอหนักมากฉ่ำเลยเหรอเล่าเส
ครับ คือผมพูดโดยรวมก่อนดีกว่าทุกคนเจอหนักหมดทุกคนครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องฐานรากเหมือนที่บอกครับเราไม่สามารถตรวจสอบได้แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันพอมันเริ่มพังมาปุ๊บเราให้เขาเข้ามาดูแลเขาบอกว่ามันสามารถอยู่ได้นะครับโดยปลอดภัย
ค่ะ เขาคือใคร
คือเป็นเขาเรียกโปรเจกต์ดีกว่าของโครงการ
Project Manager ผู้จัดการก่อสร้าง
อ่า
ผู้จัดการโครงการ
ของของโครงการครับเขาบอกเขาก็บอกว่าให้ลูกบ้านอยู่ได้โดยปลอดภัยทั้งที่ลูกบ้านก็ดูแล้วว่ามันไม่น่าจะอยู่ได้ครับผม
อ่าโอเค
ครับ
อะไรที่ทำให้คิดว่าไม่น่าจะอยู่ได้
โห
ไม่พอใจเป็นการส่วนตัวทะเลาะอะไรกับเขาเปล่า
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเขาเลย
ไม่รู้จักเขาได้ไงครับแล้วซื้อบ้านเราก็อยู่ของเรานะครับ
อ่า อ่าแล้วเขามาบอกกับเราว่าอยู่ได้ปลอดภัย
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราพบในบ้านเรามีอะไรบ้าง
โหก็ทรุดขนาดนั้นร้าวใช่ไหมครับทุกอย่างแตกอุปกรณ์บางอย่างใช้ไม่ได้ห้องน้ำด้านล่างใช้ไม่ได้ห้องน้ำมีสามห้องใช้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ใช้ได้แต่ข้างบนนี่ครับข้างล่างเขาบอกว่ารอน้ำขึ้นน้ำลงค่อยกด
ฮะ คืออะไรน้ำขึ้นน้ำลงกด สิบห้าค่ำ
ใช่ครับประมาณ
แรมหนึ่งค่ำสิบห้าค่ำค่อยไปขี้ไปเยี่ยวอุตขอประทานโทษค่ะเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับต้องดูปฏิทินก่อนเวลาจะเข้าห้องน้ำข้างล่างครับ
พูดจริงหรือพูดเล่นนะบอล
พูดจริงครับ
จริงครับ เป็นแทบทุกหลังครับ
เป็นทุกหลัง
แทบทุก
เหรอคะอาเดียนถามเฟิร์นค่ะเฟิร์นค่ะเธอเล่าหน่อยสิบ้านเธอเป็นยังไง
ค่ะ ก็จริงๆเฟิร์นอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณได้ประมาณปี สองถึงสาม เดือนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เข้าไปก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนแรกก็จะพบเลยสิ่งที่พบแรกๆคือไฟทุกห้องในบ้านจะติดติดดับๆแล้วก็พื้นนะคะมันเริ่มทรุดพอพื้นอาคารข้างหลังบ้านที่เขาต่อเติมให้พื้นครัวเริ่มทรุดเฟิร์นก็ติดต่อไปทางโครงการว่าเอ๊ะทำไมมันทรุดเพิ่งจะอยู่ได้ประมาณครึ่งปีหรือสามเดือนเองนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แจ้งกลับมาว่า คุณเอาทั้งแท้งน้ำไปวางไว้หลังบ้านหรือเอาอะไรที่มีน้ำหนักเยอะๆไปอยู่หลังบ้านหรือเปล่า
แล้วเธอไปวางทำไมล่ะเธอก็รู้ว่าแทงน้ำมันหนักดินมันก็ต้องทรุดแล้วเธอไปวางไงเธอจะมาพูดทำไมล่ะ
ก็หนูไม่ได้วางเองอ่ะอาจารย์
อ้าวใครวาง
โครงการค่ะมันเป็นของแถม
อ้าวโครงการก็เอาแท้งมาวางอีก
ใช
เหรอ่
มันเป็นของแถมมาซึ่งเราก็ไม่คิดไงคะว่าถ้าเรารับของแถมนี้แล้วบ้านเราจะทรุด
ตำแหน่งแข็งแข็ง
เหรอคะแล้ว
เลยนะ
ค่ะ
มีอะไรอีก
เขามีมาแก้ไขให้นะครับเขามาบอกวิธีการแก้ไขที่แทงน้ำเนี่ยครับเขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันเยอะเกินไปก็ให้ลดมาเหลือครึ่งแทงพอครับ
ก็ อ่า
เขาเขาเขาแจ้งว่าเขาเขาลืมเขาลืมคำนวณน้ำหนักแทงน้ำ
ใช่ แล้วก็แบบวันดีคืนดีก็นอนนอนอยู่ไฟกลางบ้านระเบิด น้ำไหลลงมาจากเพดานมีน้ำมีน้ำ
อ๋อแทนที่จะมีไฟกลายเป็นน้ำพุ่งออกมาจาก
ใช่
จากโคมไฟ
ใช่ค่ะ
มันมาจากไหนน้ำ
มันมาจากห้องน้ำชั้นสองค่ะ ก็
อ้าวทำไมอ่ะอยู่ในห้องน้ำมันไม่ได้มาอยู่ตรงกับโคมไฟไหม
ก็หนูหนูแจ้งไปทางโครงการโครงการเขาแจ้งว่าเป็นเพราะคุณเฟิร์นขัดห้องน้ำมากเกินไป
อุ้ย
โดยใช้อะไร
ฮะ
โดยใช้เอ่อพูดได้ไหมคะ
พูดไปเถอะ
เป็ดโป เข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเป็ดโป ขัดดีมาก
ขัด ขัดทะลุเลย
ขัดจนกระทั่งทะลุ
ใช
ใช่ครั่บ
แล้วไฟช็อตเธอจะใช้ส้วมต่อยังไงล่ะ
ใช่ก็ตอนนั้นก็คือห้ามใช้ห้องน้ำชั้นบนนะคะก็มาใช้ข้างล่างก็ข้างล่างก็กดไม่ได้อีกค่ะ
เขาไม่มีบ่อเกลอะบ่อซึมเหรอคะหรือยังไงคะ
หนูก็ไม่ทราบ
เอาเข้าไปข้างบำบัดมันน่าจะเตี้ยกว่า
เนี่ยค่ะก็คือเป็นปัญหาที่เราเจอมาทุกหลังเรื่อยๆบางบ้านก็น้ำพุค่ะ
รับน้ำไม่ไป
เหรอคะ
บ้านหนูได้น้ำตก
ครับ
แฟรงค์เวลาบ้านมีปัญหาแฟรงค์แก้ปัญหายังไง
ไปคุม ผมไปทำงานผมไม่รู้เรื่อง ผมไปคุม
ก็แจ้งไปทางโครงการครับ
ค่ะ
แจ้งไปทางโครงการโครงการก็จะเข้ามามาแก้ไขให้ก็คือเราแจ้งว่าบ้าน
ของแฟรงค์ปัญหาคืออะไรบ้างอะ
ก็คือเริ่มจากบ้านร้าวก่อนครับมีรอยร้าวเราตอนแรกเราก็เข้าใจว่าอ๋ออาจจะร้าวจากจากอ่าฉาบหรือเปล่า แต่พอพอแก้ไปครั้งแรกครับผมเข้าไปอยู่ได้ประมาณสักสี่เดือนสี่เดือนแรกก็แจ้งแจ้งแล้วโครงการก็เข้ามารับผิดชอบครับก็คือเข้ามาเข้ามาซ่อมแซมแก้ไขให้
อ่า ค่ะ
แต่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับก็เป็นอีกผมก็เลยเริ่มเอะใจว่าก็ก็ก็ถามโครงการไปว่ามันมันเป็นที่ ฐานรากหรือเปล่ามันทรุดหรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่จนแก้ไขรอบสอง รอบสองก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับก็
ค่ะ
ก็รอยเดิมก็กลับมาเป็นอีกแต่ตอนนั้นน่ะคือเพื่อนบ้านน่ะข้างบ้านน่ะยังไม่มีใครเข้ามาอยู่คือผมอยู่ก่อน
ค่ะ
บ้านหลังแรกก็เลยไม่ได้ไปดูข้างบ้านว่าข้างบ้านเขาเป็นไหมแต่พอคราวนี้เหมือนประกันใกล้จะหมดอะครับประกันประกันซ่อมซ่อมของของโครงการนะครับ
ค่ะ อ่า
ปีหนึ่งเขาเขาจะมาเก็บ รอบสุดท้ายประมาณว่ามีปัญหาอะไรน้ำไฟอะไรเนี่ยเขาจะให้ให้แจ้งไปแล้วก็จะมาเก็บรอบสุดท้าย ผมผมก็แจ้งไปแล้วเขาก็มาเก็บ ก็ยังเป็นอีกรอบสามรอบสามแก้ไปก็ยังเป็นเหมือนเดิม จนรอบที่สี่มันแป๊บเดียวครับแก้มาประมาณสักสองสามอาทิตย์เดือนหนึ่งก็ก็กลับมาเป็นปัญหาเดิมแล้วรอบที่สี่ผมแจ้งเข้าไปเขาบอกว่าหมดประกันละหนึ่งปีคราวนี้คือต้องต้องจ้างจ้างอ่าซับเข้ามาซ่อมให้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ